ในรังผึ้งใหญ่แห่งหนึ่งผึ้งหลายร้อยตัวจะบินออกไปเก็บน้ำหวานจากดอกไม้ทุกวัน แต่มีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนใครเลย เพราะผึ้งตัวนี้ไม่เคยตื่นตรงเวลา แถมยังไม่ค่อยจริงจังกับงานด้วย ขณะที่เพื่อนผึ้งตัวอื่นๆ ขยันขันแข็งทำงานกันเต็มที่ เจ้านี่กลับนอนหลับสบาย ไม่รู้ร้อนรู้หนาว พอตื่นมาก็ไม่ทำตามกฎอะไรทั้งนั้น บินไปทุ่งดอกไม้แบบสบายๆ แต่พอไปถึงดอกไม้ก็มักถูกผึ้งตัวอื่นแย่งไปหมดแล้ว ถ้าเจอดอกไหนยังพอเหลือ ก็จะมีผึ้งตัวอื่นมาเบียดจนหลุดออกไปอีก เหนื่อยกับชีวิตแบบนี้สุดๆ วันหนึ่ง มันบังเอิญไปเห็นใบปลิวเก่าๆอยู่ในกองขยะ มันเขียนว่ามีทุ่งดอกไม้ไกลออกไป ที่ยังไม่มีผึ้งไปผสมเกสรเลย ดวงตามันเป็นประกายทันที แล้วก็บินออกไปอย่างมีความหวัง ระหว่างทางก็หลงอีก แถมยังไปเกาะไหล่มนุษย์เพื่อดูทางด้วย แต่สุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตกมันก็ไปถึงทุ่งดอกไม้แห่งนั้นจนได้ และที่นั่นเต็มไปด้วยดอกไม้สดใหม่ มันก็ค่อยๆ ดูดน้ำหวานอย่างสงบ ไม่มีใครมาแย่งไม่มีความวุ่นวาย แล้วกลับถึงรังตอน5 โมงเย็นผึ้งตัวอื่นกลับมาด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าและหงุดหงิด แต่มันกลับยิ้มผ่อนคลาย สดใส ราวกับเพิ่งกลับจากพักผ่อน พอมีเพื่อนผึ้งถามว่าเขาหนีงานได้ยังไงเนี่ย มันก็แค่ยิ้มโดยไม่พูดอะไรเลย